นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิครับ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิครับ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับ สัพเพสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของผม สิ่งใดไม่ดีขอให้มันผ่านพ้นไป ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวลูกณบัดนี้ ณตอนนี้เป็นต้นไป เสนียดจงละจันไรจงหายไป สาธุเจ้ากรรมนายเวร ขออโหสิกรรมให้กับผมด้วยณ ตอนนี้ ณบัดนี้ ทุกๆชาติเป็นต้นไป สาธุ สาธุ ครับหนึ่ง สอง สาม